เฮ้ยเหนื่อยมาทั้งวันดูทีวีดีกว่า
ช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของไวรัส corona หรือ covid สิบเก้า และมีการติดเชื้อเป็นจำนวนมากในเมือง ขอให้ชาวเมืองทุกคนอยู่ในบ้านอย่าออกไปไหน
เฮ้ยทีวีช่วงนี้ก็มีแต่อะไรอย่างนี้อะเนาะโอ้ย น่าเบื่อว่ะ เอ้ยมันเป็นแค่ในเมืองนี่เราอยู่แถวบ้านนอกแล้วเราจะไปกังวลทำไมว่า มันคงมาไม่ถึงบ้านนอกหรอกมั้ง ออกไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยว่ะ พี่จะจามวะ
อาจารย์ ทุกคนหายไปไหนกันนะ
เฮ้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้เข้าบ้านดีกว่า
หวังว่าเราคงไม่เป็นอะไรนะ ไปนั่งใกล้คนที่จามมาด้วย เฮ้ย น่ากลัว
A few moments later.
เฮ้ย นี่ไง ผลตรวจเราออกมาแล้ว ว้าว ไม่เป็นนี่นา เย้
ฮัดใช่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
ฮัทเชย
เอ๊ะ เราจะเป็นไรไหมเนี่ย ใส่แมสดีกว่า แต่เราคงไม่เป็นไรหรอก เราก็อยู่ห่างจากเขาเกินสองเมตรนะ
ฮัดใช่
เอ้า อีนี่
เฮ้ยไม่ได้การแล้วในสถานการณ์อย่างนี้ต้อง
ไม
ในสถานการณ์อย่างนี้ทุกคนก็อย่าลืมใส่แมสและพกเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนที่จะออกไปไหนและก็อย่าอยู่ในที่ที่คนมีมากหรือว่าอยู่เป็นกลุ่มพยายามอย่าอยู่ใกล้ชิดกับคนอื่นในสถานการณ์อย่างนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว
่